พาแฟนมวยมาดูคู่ที่ 4 ของรายการครับเป็นมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทครับพิกัดน้ำหนัก155 ปอนด์ครับ เป็นนักชกต่างชาติทั้งคู่เลยครับ มุมแดงครับอเล็ก บูริอาครับนักชกจากโรมาเนียครับ น้ำเงินนี่อารันยอนนี่ครับนักชกจากอาร์เจนตินาครับ ก่อนชกนี่เป็นทางด้านของอเล็กมุมแดงครับดูได้เปรียบความน่าเชื่อถืออยู่ที่ประมาณสัก 2-1 ครับ ดูครับคู่ที่ 4 ของรายการครับศึกวันลุมพินี 3 ครับ One Friday Fight 3 ครับ ดูว่าจบครบยกหรือไม่ครับแฟนมวยครับ วันนี้นี่ ผู้ขออภัยครับ สักครู่นี้ ขากล้อง ล้มครับ <laughs> ขอไปเลยครับ มาดูครับ จะครบยกหรือไม่ครับดูทรงแล้วนี่ น่าจะมีโอกาสไม่ครบยกครับ มวยใหญ่ๆครับ155 ปอนด์ครับ กติกามวยไทยครับ3 ยกยกละ3 นาทีพัก1 นาทีแล้วก็ก่อนชกคู่นี้นี่ มีการไหว้ครูด้วยครับ วันนี้นี่ แฟนหมัดแฟนมวยก็เข้ามาชมในเวทีหนาตาครับ เป็นนัดประเดิมนัดแรกของเดือนกุมภาพันธ์ด้วยครับ ศึกวันลุมพินี 3 ครับ ออกอาวุธกันแรงทั้งคู่เลยครับ เป็นมวยขวาด้วยกันทั้งคู่ครับ แดงนี่จากโรมาเนียอุ้ยแข้งขวาครับ น้ำเงินนี่จากอาร์เจนตินาครับ อาเล็กกับอาลันครับ <laughs> ดูว่า อะไหนจะเข้าวินครับ โอ้ย จังหวะออกหมัดของ อาเล็กนี่น่ากลัวครับ อาลันก็ตั้ง รอจังหวะ2อยู่ครับโอ้ยใส่ โอ้ย ก็ปลายยกที่1ครับ อาเล็กก็ยังคงเป็นฝ่ายเปิดเกมเดินเหมือนเดิมครับ หมดยกที่1ครับเดี๋ยวเราลุ้นกันต่อยกที่2ครับ ลุ้นกันต่อครับยกที่2ครับ คู่ที่4ของรายการครับ มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทครับ155 ปอนด์ครับ มุมแดงนี่จากโรมาเนียครับอเล็ก บูริอา แล้วก็มีอลันยอนนี่ครับนักชกจากอาร์เจนตินามุมน้ำเงินครับ ทั้งคู่นี่ชื่อออ่างนำเหมือนกันเลยครับแต่ว่าออ่างเนี่ยจะนำชัยครับวันนี้จับตาดูครับยก2ก็ยังคงเป็นทางด้านของอเล็กครับหมัดซ้ายหมัดขวาตัดลำตัวโอ้โห เอาเรื่องครับ จะว่าไปนี่ต่างชาติเขาก็ต่อยมวยไทยได้ใกล้เคียงกับนักชกไทยขึ้นทุกวันแล้วครับไม่ว่าจะเป็นการยืนมวยการกาดมวยเนี่ยครับ ถ้าไทยเรายังไม่พัฒนาหรือว่ายังไม่มีการ กระตือรือร้น ก็มีโอกาสครับที่ต่างชาติจะ มากลมกลืนกับ นักชกไทยในอนาคตแหละครับดูครับโอ้แต่พี่แกนี่ผมยาวไปหน่อยนะอเล็กครับน่าจะ ไปซอยออกซะหน่อยครับผมแกนี่แหม อินดี้จริงๆครับ <laughs> ต่อยไปด้วยจัดทรงผมไปด้วยครับอเล็กครับ ผ่านไปครึ่งทางของยกที่2ก็ยังคงเป็นทางอเล็กครับเป็นฝ่ายเปิดเกมเดินเหมือนเดิมครับ ที่อลันก็เป็นฝ่ายตั้งรับครับ โอ้โหแข้งขวาเต็มๆครับจังหวะนี้ครับ โอ้ดูผมแกยาวครับแกต่อยไปแล้วแก ดูเหมือนจะต้องพะวงกับผมครับแม่ ยาวไปหน่อยครับ โอ้ยแข้งซ้ายนี่ครับ ซ้ายดีครับอเล็ก โอ้อลันแกไปรับเยอะเกินไปหรือเปล่าครับยกนี้โอ้ ดูรูปเกมตอนนี้นี่ การออกอาวุธครับของอเล็กจะขยันกว่าครับ ปลายยกที่2แล้วครับ หมดยกที่2ครับรอลุ้นกันต่อยกที่3ครับ ยกที่3ยกสุดท้ายครับอเล็กมุมแดงครับจากโรมาเนียครับ มุมน้ำเงินนี่จากอาร์เจนตินาครับอารันครับ ยังเปิดเกมเดินเหมือนเดิมครับโอ้แต่ทรงผมแกยาวไปหน่อยครับอเล็กครับแกต่อยไปแล้วแกสางผมไปด้วยครับ จะเป็น อุปสรรคในการออกอาวุธหรือเปล่าครับก็ น่าจะมีผลเล็กๆนะฮะอาจจะมีเครื่องๆครับในการออกอาวุธครับ มาถึงตรงนี้นี่แฟนมวยมองยังไงครับ การออกอาวุธนี่ความขยันความแม่นยำของทั้งคู่ เรียกว่าผมมองไปที่ มุมแดงจะขยันกว่าแต่ลูกชัดเจนนี่อลันแกก็ทำได้ดีครับแต่ยก3ก็ โอ้ยโดนครับนี่ครับ ออกเป็นชุดด้วยเลยครับ อเล็กวางแข้งซ้าย ปลายยกที่3สุดท้ายครับอเล็กโอ้ออกจังหวะหมัด 1-2 เตะ ตัดล่างไปทีหนึ่งครับ ดูอลันแก คิดช้าทำช้าไปหน่อยครับดูครับ ยัง นี่ครับพอจะทำก็โดน นั่นอเล็กนี่ต่อยหมัด ปลายยกที่3อุ้ย ไม่โดนกระจับหรือเปล่าครับ ดูทรงแล้วก็ ไม่น่าจะมีปัญหาเลยครับเดี๋ยวรอผลการตัดสินครับอเล็กก็ค่อนข้างมั่นใจครับในส่วนของอลันเองก็พอใจในผลงานของตัวเองครับ ก็ไม่ผิดคาดสักเท่าไหร่ครับในทางด้านของอเล็กคูเวียครับนักชกจากโรมาเนียครับ เอาชนะคะแนนไปอีกก็ฉันเลยครับ คู่ที่4ของรายการครับ เจอกันใหม่ในคู่ที่5คู่ต่อไปครับแฟนมวยครับ